สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับเรานะครับ อู่อีสานใต้ดำแต่งนะครับผม วันนี้ผมก็จะมา รีวิว น้องมะนาวนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้เสร็จแล้วนะครับผม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ลายเพ้นท์สวยๆจากช่างเป้นะครับ นะครับ ข้างหลังก็ย้ำ ดีเวตแล้ว ด้านข้างก็ย้ำแล้วนะครับผม เรียบร้อย สวยๆนะครับ เดี๋ยวรอขัดอีกนิดหน่อยก็โอเคแล้วนะครับเนี่ย ยังมัวมัวมองมองอยู่นิดนึง ส่วนด้านหลังนะครับ แผ่นป้ายทะเบียนก็ติดแล้วนะครับเรียบร้อย ที่เอา ยกดำขึ้น มองไม่เห็น นะครับผมส่วนด้านหน้านะครับด้านหน้าก็ภายใน เบาะยังไม่เสร็จนะครับ ภายในก็ยังเหมือนเดิม นี่นะครับเก้าอี้ เก้าอี้ใหม่ เบาะใหม่นะ สวัสดีครับช่างเชลวันนี้ทำอะไรครับ
สี
ทาสีเก็บสีป่ะ โอ้ นี่ครับช่างเชลก็กำลังไล่เก็บสีให้อยู่นะครับ ตามบังฝุ่นนะครับ บังฝุ่นนี่ก็สองเมตรแปดสิบนะครับหน้าหลัง กว้างๆหน่อยนะครับกันฝุ่น นี่ก็เป็นสายนะครับ ส่วนด้านหน้านะครับเพิ่มบันไดเป็นสองชั้นนะครับ ชั้นเดียวพี่วุฒิบอกว่ามัน สูงเกินนะครับขึ้นยากก็เลยเพิ่มบันไดมา เพิ่มบันไดมาอีก ขั้นหนึ่ง นะครับผมช่างเลิศก็กำลังใส่อยู่นะครับ มาเดินเกะกะเขา ก็มาเดินเกะกะช่างเลิศนะครับ
อ่าเสร็จแล้วกูเชื่อมแล้วคันนี้เดี๋ยวกูเชื่อมแล้ว
ส่วนด้านหน้าก็ ประมาณนี้นะครับ ได้กระจกใหม่ด้วย สวยๆหล่อๆกันไปนะครับด้านหน้า ไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่ด้านหลังหล่อหล่อมาก <laughs> ถ้ามองจากด้านหลัง ด้านบนเดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูด้านบนนะครับ ด้านบนก็ เดี๋ยว ครับขึ้นมาแล้วนะครับผม ด้านบนก็จะมีหวอ สองตัวนะครับ นี่หวอสองตัว ให้ดู เปิดทีหูแตกเลยนะครับรุ่นนี้ เบอร์หกนะครับสองตัว ยี่ห้อเดียวกัน ส่วนแตรนะครับ แตรนี้เพิ่งใส่เมื่อคืน กลับมาจากซ่อมรถไถนะครับ มาใส่ต่อ ไม่มาใส่แตรต่อเลย ของเดิมไม่ดีนะครับต้องเปลี่ยนใส่นะครับ ตัวนี้นะครับเพื่อ ให้ขี้หูได้ทำงานนะครับ เปิดทีหูแตกเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ ที่ใส่เป็นสองลูกครับ ด้านนี้ด้วยแต่ด้านนี้ยังไม่ใส่ เดี๋ยวรอของมาก่อน เดี๋ยวได้ฟังเสียงแน่นอนนะครับเปิดทีขี้หูสะเทือนนะครับ ส่วนด้านบน บนหมวก เก็บสายไฟใหม่ สายไฟเก็บใหม่เหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวเราต้องถอดดวงนี้ออกเพราะว่าดวงนี้มันไม่ติดนะครับ ดวงนี้น่าจะขาดแล้ว เดี๋ยวรอพี่วุฒิ เอามา เปลี่ยนให้ นี่ก็ เหลืออะไรอีก อ่ะลืมลืมเลยเนี่ย ได้บันไดข้างใหม่นะครับ เป็นบันไดเลสนะครับ เจาะใส่เมื่อวานนะครับเมื่อก่อนน่าจะไม่มีนะครับถ้าผมจำไม่ผิดตอนเข้ามาน่าจะไม่มีบันได อันนี้ก็ใส่เมื่อวานนะครับ ดึกๆเหมือนกัน อูเรานี่เน้นทำงานดึกนะครับ กลางวันไม่ค่อยเน้นนะครับ แดดร้อน ส่วนด้านนี้ก็ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับด้านใน มีแค่เก็บสายนะ สายด้านหลังนิดนึง นี่ก็แบตใหม่นะครับ
ปกติออกแล้วเชื่อมแล้ว
มีแบตลูกใหม่ด้วยนะครับ มารอบนี้เนี่ยใหม่หมดนะครับ ใหม่หมดเหลือแต่เก่า โดยรวมก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากติดตามน้องมะนาวกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ